ใหม่ ดาวิกา ล่าสุดประกาศเลิกทำรายการ ประกาศเลิกทำรายการหลังดราม่าโยงเบลล่าแย่งซีน เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้ ก็ว่าได้มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของนางเอกคนดังใหม่ดาวิกา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ จากกรณีที่ประเด็นดราม่าอย่างหนักสำหรับการเมาส์ของนางเอกสี่มอที่ดราม่ากัน หลังจากที่มาร์กี้ตอบคำถามเรื่องที่ไม่ขอร่วมงานกับดาราคนนี้อีก เพราะเคยโดนดาราคนนี้พูดว่ามาดูกันว่าใครจะอยู่ในวงการนี้ได้นานกว่ากัน ซึ่งทำเอาโซเชียลหลายกลุ่มแห่จับโยงเป็นเบลล่า หลังจากที่คอนเทนต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างเดือดสนั่นไอจีของสาวมาร์กี้ รวมกันจำนวนมากอาทิใครจะอยู่วงการนี้ได้นานกว่ากัน อยู่ดีๆ ใครจะพูดคำนี้ต้องมีอะไรสักอย่างก่อนหน้า ไหนเล่าซิทำไมไม่เล่าเป็นคนสงสัยยังไงหรอคะ กับการแอบอัดเสียงคนอื่นแล้วเอาไปเมาส์ลับหลัง เขารู้นิสัยหรือเปล่าคะ เขาถึงได้บอกว่าใครจะอยู่ได้นานกว่ากัน จะใช่เบลล่าหรือไม่ใช่ ไม่ควรพูดนะคะ มองไม่เหมือนเดิมแล้ว ความคิดแย่มากๆ เป็นต้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 2 มีนา 2566 ใหม่ดาวิกาก็ได้ออกมาเปิดใจ และน้อมรับผิด หลังทำคอนเทนต์ชวนเพื่อนนางเอกแก๊งมอมาตั้งวงเมาส์ดาราจอมแย่งซีน ประกาศปิดช่องยูทูบเลิกทำคอนเทนต์แนวนี้ ขอบคุณคนที่เคยคอมเมนต์ติเพื่อก่อเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ขอให้จบที่ใหม่จะจำความผิดพลาดครั้งนี้ให้เป็นบทเรียน